เพื่อนๆค่ะวันนี้เรามาเยี่ยมชมกันที่ร้านใหม่ของพี่สันนะคะ The Great Thai Rice Noodle นี่เปิดแล้วค่ะ มากับ คุณครูตั๊กนะคะ กับพี่อนนา อ๋อ ร้านใหม่อยู่ตรงนี้ค่ะ โซโหค่ะ โซโหโซใจ นั่งอยู่เนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะเรานั่งตรงนี้ก็มีนะพี่ตั๊ก
ที่น่ามากินก๋วยเตี๋ยวหรือแบบ ซดน้ำร้อน
โอ้ยข้าวหมูแดงก็มี
ๆอ้าวเหรอ เอาเลย
อ่ะพี่ตักสั่งไปก่อนเลย นี่นะคะเพื่อนๆก็เป็นร้านใหม่ของพี่สันนะคะเดี๋ยวพี่สันก็จะเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมข้าวมันไก่ที่นี่กันเพราะว่าปกติเราไปชิมกันแต่เรากินกันแต่ร้านที่อยู่กอสเตอโรดนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมากินข้าวมันไก่ที่เป็นของร้านคนไทยนะคะเพราะปกติเราไปกินข้าวมันไก่สิงคโปร์ เราจะมาชิมร้านข้าวมันไก่ของร้านพี่สันกันเป็นร้านเปิดใหม่นะคะก็มีหลากหลายเมนูเลย เพื่อนๆนี่ นะคะ ที่พี่สันเขาแนะนำ present ก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มีนะเพื่อนๆก็เป็นอีกสาขาหนึ่งนะคะตรงนี้อยู่ที่โซโหค่ะแล้วเดี๋ยวฉันจะแปะ ที่อยู่ไว้ให้นะคะก็จะเป็นร้านนะคะเล็กๆแบบนี้แต่ว่า ก็ น่ารักนะคะพื้นที่ตรงนี้โซโหนี่พี่สันเจอแล้ว พี่สันสวัสดีค่ะ เจ้าของร้านค่ะ
ครับ
ทักทายหน่อยละพี่สันสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> พอดีปกติสบายดีพี่สันพาพี่ตักไปจิ้มหน้ามา
เป็นไง สวัสดีครับสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างหนู
ไปฉีดโบท็อกซ์มา
หรอ
หน้า
ข้าวมันไก่ หน้าตาน่าทานมาก
ถ้าจะเอาเผ็ดเดี๋ยวผมเพิ่มพริกกับกระเทียมให้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่สันขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับยินดียินดีมากเลย
พี่สันสบายดีนะกลับไปไทยมาทำอะไรบ้างเอ่ย
สบายดี ก็ไปเนี่ยแหละก็ไปเตรียม
อ๋อ
ซื้อของเพิ่มทำนู่นทำนี่ ก็จริง
มีข้าวมันไก่ด้วยจึ้งหน้า
ใช่ใช่ฝากหน่อย ฝากหน่อยใครอยากทานข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบมาเลย
ค่ะ นี่เพราะว่าปกตินี่ไปแต่กอสโลอีร้านสิงคโปร์อ่ะ
อ๋อ
วันนี้ก็เลยจะมาชิมของร้านพี่สันแต่ร้านสิงคโปร์มันขาย18
ฝากหน่อย
ปอนด์ดูร้านพี่สันสิคะราคาแบบว่า
อ๋อ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยว
เท่าไหร่ 11 ปอนด์ 95 เองถูกกว่าร้านสิงคโปร์เยอะแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันว่าอร่อยไหมเอ่ย
11 ปอนด์ 95 ครับผมแล้วก็ ครับผม เชิญเลยครับ ถ้าเป็น
ค่ะ
คนไทยมาเนี่ย พี่ๆเขาดูแลอย่างดี
ดูแลคุยกันได้นั่นเต็มที่นะคะคนไทย
ข้าวอัดแน่น ข้าวอัดแน่นไก่โปะเต็มที่ ไม่มีตกติดเขียงนะพี่นะ
ไม่มีกักใช่ไหมคะ
เนื้อแน่นๆสับแล้วก็จัดให้เลยแล้วที่ร้านเนี่ยข้าวมันไก่เนี่ยก็คือพี่ๆเขาอะเลือกเนื้อน่องเนื้อสะโพก
จัดให้เต็มที่ ค่ะ
เพราะว่าเราอยากให้ คนไทยเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยเขา happy เพราะว่าคนไทยเราชอบเนื้อน่องเนื้อสะโพกมากกว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเนื้ออกมันจะแห้งไปนิดนึงแต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะเดี๋ยวจะมีเตรียมเนื้ออก
ค่ะค่ะ ค่ะ
สำหรับลูกค้าคุณฝรั่งเขาเพราะว่าลูกค้า
อืมเขาฝรั่งเขา
คุณฝรั่งเขาชอบเนื้ออก
ค่ะค่ะ
แต่ว่าพี่ๆเขาเราสไตล์ไทยเรา เอาใจคนไทยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็พวกก๋วยเตี๋ยวนี่จัดเต็ม
ค่ะ จัดเต็มนะคะเพราะปกติฉันชอบร้าน
มาได้เลยมาได้เลย
พี่สันตรงเย็นตาโฟนี่คือติดใจไปกินมาหลายท่องหลายที่มาก
ครับผม
แต่ว่าร้านพี่สันนี่อันดับหนึ่งคุยกับพี่ตักตลอดว่าซุปเย็นตาโฟร้านพี่สันนี่คือที่สุดแล้ว
ขอบคุณครับ ครับ ได้เลยนี่สั่งอะไรกันบ้างอ่ะ เดี๋ยว
ข้าวมันไก่พอแล้วค่ะ
เหรอ
เต็มแล้วพี่
จริงป่ะ เย็นตาโฟให้พี่เขาเย็นตาโฟลองชิมนะพี่ปุ้ยเดี๋ยวจัดเย็นตาโฟให้พี่เขาหน่อย
ได้ครับเอาเส้นอะไรครับ
นะให้น้องๆเขา เอาเส้นอะไรดี
เอา เย็นตาโฟหนูกินแล้วของพี่สันน่ะ
ไม่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
เอา
ร้านนี้
สูตรไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่สูตรไม่เหมือนกัน แต่ว่าอยากให้ชิมความอร่อย
อ๋อได้ค่ะได้
ว่าเรามีมาตรฐานแล้วก็สู้กันเอาเกาเหลาเกาเหลาโฟนะเกาเหลาเย็นตาโฟครับพี่ปุ้ยจัดให้
อะไรนะ โอ้ยพี่สันเกรงใจ
พี่ๆน้องๆเขาหน่อย ครับผม
เกรงใจมากค่ะ
พี่ปุ้ยหนึ่งชามเดี๋ยวสาวๆเขา
โอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยวสาวๆเขา
เดี๋ยวแชร์กันสาวๆ
ไม่หมด เออครับผม
พี่สันเกรงใจนะเนี่ยหนูมารบกวน
ไม่ต้องเลยครับขอบคุณมากคุณแชมป์หมาอุตส่าห์แวะมาอุดหนุน
ขอบคุณมากค่ะ อุตส่าห์เชิญชวน แล้วเมนูอะไรอีกบ้างพี่สันที่เนี่ยที่แบบว่าพี่สันเพิ่มเติมจากที่ไม่มีร้านที่แล้วของพี่สัน
ก็ จริงๆ ถ้ามาดูเมนูนะ มันจะเป็นหมูอบนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่เชฟอะเขาเตรียมหมูกรอบให้คนไทยไว้ด้วย
อ่า
ที่ถามว่าที่เป็นหมูอบเพราะว่าอะไร เพราะว่า คุณฝรั่งเนาะนะพี่ปุ้ยนี่เชฟผมนะพี่ปุ้ย
ค่ะพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยสวัสดีค่ะ
พี่ปุ้ย <laughs> พี่ปุ้ยก็บอกว่า ฝรั่งเขาจะไม่ค่อยกับหมูกรอบเท่าไหร่
ค่ะ
พี่ก็เลยในเมนูข้างหน้าถ้ามาเห็นเนี่ยมันจะเป็นหมูอบ หรือเข้าไปดูในเว็บเนี่ยมันจะเป็นหมูอบ
ค่ะ
แต่ว่าพี่เขามีหมูกรอบ แล้วเดี๋ยวก็อาจ จะทำเป็น leaflet ตั้งโชว์ว่าเรามีหมูกรอบด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอาจจะมีเมนูพิเศษอย่างอื่น
ค่ะ
วนๆกันเข้ามาเป็น extra สำหรับในเดือนนี้หรือในสัปดาห์นี้อะไรเงี้ย
ค่ะ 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 ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงโซโหนะคะเพื่อนๆคือสะดวกสบายมาก
ครับผม
ใครที่จะมาเที่ยวในใจกลางลอนดอนออกฟอร์ดสตรีทเดินเดินช้อปปิ้งอยู่
ใช่ เอาเดินนิดเดียวเอง
หิว นึกถึงอะไรไม่ออกมาร้านพี่สันได้นะคะ
ครับ ครับผม
ซึ่งร้านพี่สันเขามี3สาขาเนาะพี่สันเนาะ
ก็ถ้าเป็นอาหารร้านนี้นะครับ
ก็ร้านนี้ แล้วก็คุณแม่เมื่อกี้หนูทักคุณแม่อยู่ตรงนู้น
คุณแม่อยู่ Grab and Go ร้านขายข้าวแกงนะเรียกร้านขายข้าวแกงนะ
แล้วก็อีกร้านหนึ่งค่ะ ใช
แล้วก็อีกร้านหนึ่งเป็นรีสอร์ทแล้วก็ร้านกาแฟ
่ ค่ะ ใช่ร้าน กาแฟ
GT Coffee
ภรรยาพี่สันเปิดอยู่ แล้วก็มีเบเกอรี่ด้วยค่ะ
ครับผม ใช่ครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญครับผม
ค่ะ เดี๋ยวฉันจะแปะลิงก์ให้เพื่อนๆไป นะคะ ดูใครอยากไอ้นี่
ขอบคุณมากเลย
ตามมาได้ค่ะ แล้วพี่สันเขาก็มีนี่จากร้านนู้นใช่ไหมพี่สัน
ใช่ครับเป็นบราวนี่ทำเป็น เป็น cube นะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเท่าไหร่นะน้องปู
2 ปอนด์เอ
2 ปอนด์ครับผมถือแบบว่าพอทานของคาวเสร็จแล้วมีของหวานนิดนึงนะครับ
ง ค่ะ ค่ะ แต่ที่หนูชอบบัวลอยพี่สันคือจึ้งมากเนาะพี่ตักเนาะพี่ตัก
อ๋อ โอเค
กระเทยกำลังเพลินกันอยู่
ขอบคุณมากนะครับ
สองสาวขอบคุณค่ะ พี่ตักบัวลอยร้านพี่สันนี่จึ้งเนาะ
ใช่ number one
number one พี่อนาชิมหรือยัง
ขอบคุณมาก ชิมแล้วค่ะอร่อย
อร่อยไหมคะเดี๋ยวสัมภาษณ์ค่ะข้าวมันไก่
อร่อยค่ะ อร่อย
นี่ค่ะ จากคนที่ชอบข้าวมันไก่มาก แน่นมาก
เป็นยังไงบ้าง
นะ ครับผม
แน่นมากพี่สันแล้วเราจะกินกันหมดไหมเนี่ย
มีที่นั่งด้านล่างด้วยนะ
I recommend it นะคะเพื่อนๆ so this is one of นะคะ the best Thai restaurant in London นะคะ so this is the owner ค่ะ พี่สันนะคะเพื่อนๆ so sometimes we have like English
เวอร์ชันนะ
ค่ะ English version English plan ค่ะ
Welcome ครับ
นะคะ so look at this นะ
อ่า
น่ากินมากค่ะ มีเกี๊ยวด้วยเดี๋ยวฉันไปกินไปชิมก่อนนะ เป็นไงแม่
มาแล้วค่ะ
โอ้โห
มีชามาแถมให้ทั้งสาม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เลยโทษนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นชามะนาว ชาเขียวแล้วก็ชานมเหมือนบ้านเราเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลองทานดู
ขอบคุณมากค่ะ
ก็อาจจะนิดนึงอะแต่ว่าเปิน ไปดีลกับ agent เปินพี่สันมีตึกตรงแถวนิมมาน
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นมีคนเช่าอยู่แต่ว่าเขาก็ออกไปเนาะ
So the soup. ขอบคุณมากค่ะ
นี่นะคะขออนุญาตนะ
น้ำจิ้มขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จอยนะคะ
ขอบคุณครับเติมน้ำให้พี่หน่อย
จำมาถ้วยมา
ค่ะ
เอาไปแล้วเหรอครับอ๋อโอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ข้าวมันไก่ร้านพี่สันค่ะ เพื่อนๆนี่ คุณพี่ปารู พี่ปารูนี่ชอบข้าวมันไก่มาก อันนี้ของพี่อนาอะไรเอ่ย อร่อย อร่อยพี่สัน
ครับขอบคุณครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
พอได้นะ
ได้ไม่ใช่พอได้ได้เลย
โอเค ดีใจ
Number one
ขอบคุณครับผม
ไม่มีร้านข้าวมันไก่แถวนี้เลย
ครับแถวนี้ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็น
ร้านจีน
ตรงนี้มีร้านไทยต่างๆก็รุ่นพี่กันแต่ก็จะเป็นสไตล์แบบเหมือนข้าวแกงอะเนาะ
อืม
แกงเขียวหวานแกงเผ็ดอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสไตล์อาหารจานเดียวก็เลยอยากจะ present ความเป็นไทยสไตล์อาหารจานเดียวแบบที่พวกเราชอบอะ
อันนี้คล้ายกินที่ไทยเลย
นะครับ ครับผมขอบคุณมากเลยแต่นี่ก็ลุ้นอยู่นะเพราะว่าแถวนี้เขายังไม่รู้จักเราแต่ว่าคนที่รู้จักเกรทไทยเขาเดินผ่านมาเขาก็บอกโอ้
อืม อืม อีกจ้ะ
อยู่มาตรงนี้แล้วเหรออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็ดีใจที่เขารู้จักเราแต่ว่าเขาอาจจะแปลกใจนิดนึงว่าเมนูจากที่ restaurant กับที่ร้านเนี่ยมันคนละแบบเลยเพราะว่าอันนี้เรา present อาหารจาน
This time
โอเค this is
where we can
our
look at the camera ด้วยค่ะ
Thai style another kind of the food นะครับ is
ชอบหน้าแบบ
only one dish one finish
ชอบหน้าแบบ
fulfill your tummy and you can get back to work easy easy this one.
ใช่ค่ะ Authentic Thai food
Yes.
ค่ะ
Yes, and chicken is halal chicken, and also most of the dish we create
อืม
for quick lunch and also for the dinner,
อื ม
you can have it just one meal finish and you can continue your work
อืม You do take away?
more easy for you. Yeah,
You do take away?
you do take away, but at the moment only have to come to have here, eat in,
เวลา ปลุกมาก็กินเลยนะ
order in here, phone order,
แต่มัน แต่
and you come to collect it. But
จะได้ตาสว่าง
for
Delivery
Deliveroo and Uber later.
Later นะคะ
ครับผม
So how long has you been open this restaurant?
Now is a third week. Now it's a third week.
Oh, so good luck.
Thank you very much.
The food is so nice ค่ะเพื่อนๆ
Welcome you everyone. Come say from คุณแชม We do the best deal for you.
Come and eat, come and eat.
Yes. Thank you.
ขอบคุณค่ะ
ครับผมเชิญครับ
ขอบคุณค่ะพี่สันอร่อยมาก อืม
เจ็บหน่อยก็ได้ค่ะก็อยากตื่น
เพื่อนๆน้ำจิ้มเนี่ย
หน้าง่วงมาก
จึ้งมาก บอกเลย
ได้เนาะ
ไม่ผมไปแล้วผมรีบ
คือเป็นความฟินมาก
กินไอ้โดนัท ผมไม่รู้ว่าพี่มีวางไว้ตรงไหน
รสชาติแบบ เหมือนเมืองไทยเลยค่ะ
พี่ตักเอาอะไร
ข้าวมันไก่
เชิญเลยเอาวางไว้ตรงนี้นะครับวางไว้ตรงนี้เลยครับผม
อือหือ อร่อย เป็ดของพี่ตักอร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยมากเพื่อน
Enjoy ครับ enjoy ขอบคุณครับ
ๆขอบคุณค่ะ
ได้อย่างที่สั่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เยอะมากพี่
แต่น้ำปรุงแล้วอร่อยมาก ดีเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลย
ใช่ พี่นา โอ้ยข้าวมันไก่แน่นมากเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมอันนี้คืออะไรนะคะ เย็นตาโฟต้มยำ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟก็เดี๋ยวต้มยำ
เกาเหลาเย็นตาโฟ
ดูดิ อร่อย
จี๊บไม่โอเค
ไม่มีติเลยอร่อยมาก
ค่ะ
ดูสิพี่
ข้าวไก่ปริมาณเนื้ออะไร perfect
เชฟนะคะ เอาให้เชฟดูที่เชฟนะคะ ดู I finish them อร่อยมากแล้วเดี๋ยวฉันจะชิมอันนี้เพื่อนๆเป็นเย็นตาโฟนะคะ
You want to have a look of the menu inside? Yeah.
อุ้ยจึ้งมากพี่สันฟิน
ชาเขียวหอม
อะไรฮะ
ฟิน
ดีไหม
แต่หอมมาก
นี่แหละโอ้โหแทบตับไม้อร่อยมาก พี่ตักเอาน้ำซุป
ชาเขียวหอมมาก
ดีไหมคะ
ใช่แต่เป็นคนที่ไม่อยากกินหวานเพราะกลัวอ้วน
หวานไหมพี่
กลัวเป็นแบบ
ก็กลัวน้องมันชงหวานหวานแบบกำลังพอดี
อ่ะ กระเทยต่อเลยค่ะ
แต่ตามเป็นคนไม่อยากกินหวาน
นมก็มี อร่อยมาก นี่คือหลังจาก ก็เลยทุยกินกันเสร็จ คุณพี่เชฟนะคะบอกว่าอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ นี่ recommend นะคะก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะไทยโบนสุกนะคะ pork or beef นะคะ recommended by the chef นะคะเพื่อนๆนี่ขอบคุณค่ะขอบคุณมากพี่สันนี่ฉันซื้อไปฝากเชฟทอมนะคะแฟนหนู